การที่ป.ป.ช. ดึงคดีฟอกเงินของบิ๊กโจ๊กไว้กับตัว ถ้าคนคิดตามไม่ทันเหลี่ยมของป.ป.ช. ก็อาจมองว่าไม่มีอะไร แต่คนที่รู้ลึกรู้จริงว่าบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานกับพลตำรวจเอกวัชรพลประสารราชกิจประธานป.ป.ช. ก็คือผีเน่ากับโลงผุจะรู้ทันทั้งสองบิ๊กว่ากำลังเหยียบตีนมองตาก็รู้ใจกันอยู่แหล่งข่าวผู้ชำนาญงานสอบสวนวิเคราะห์ประเด็นป.ป.ช. กอดคดีบิ๊กโจ๊กไว้เป็นข้อๆดังนี้ หนึ่ง การที่ป.ป.ช. แยกสำนวนออกเป็นสองส่วนเองโดยไม่สนใจว่าตำรวจนครบาลมีพยานหลักฐานการกระทำผิดของผู้ต้องหาแต่ละคนอย่างละเอียดแล้วถึงขั้นศาลเห็นว่าคดีมีมูลอนุมัติหมายจับเรื่องนี้อาจส่งผลกระทบต่อคดีได้หลายอย่างเช่นหากส่งฟ้องศาลคดีอาญาทุจริตแล้วหลักฐานของป.ป.ช.ไม่แน่นหนาพอศาลก็อาจยกฟ้องหรือหากศาลคดีอาญาทุจริตมองว่าเป็นอำนาจของศาลอาญาเท่ากับว่าฟ้องผิดศาลก็จะยกฟ้องโดยคดีไม่สามารถกลับไปที่ศาลอาญาได้อีกเพราะจะเป็นการฟ้องซ้ำคดีก็จะเป็นอันสิ้นสุดไปต่อให้มีพยานหลักฐานจากตำรวจแน่นหนาแค่ไหนก็ตาม สอง การกระทำของป.ป.ช.ในครั้งนี้ถือว่าผิดปกติอย่างยิ่งที่ผ่านมาหากป.ป.ช.คืนสำนวนให้ตำรวจก็จะคืนไปทั้งก้อนไม่มีมาตัดแบ่งแยกสำนวนเอง การแยกสำนวนเองจะกลายเป็นภาระของพยานมาก เพราะต้องขึ้นให้การคนละสองครั้งต่อศาลสองศาล น้ำหนักพยานอาจเสียไปหากมีการซักค้านโดยทนายความ แล้วเบิกความไม่ตรงกันทุกเม็ดการทำคดีเดียวให้เป็นภาระของสองหน่วยงานเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนวิธีที่ง่ายกว่าคือการมอบสำนวนให้ตำรวจดำเนินการไปในคราวเดียวจะสะดวกและเกิดประสิทธิภาพสูงสุด การที่ป.ป.ช.เลือกวิธีการที่ยุ่งยากเช่นนี้ถือว่าเสี่ยงต่อการทำผิดกฎหมายเสียเองหาข้อดีไม่เจอแม้แต่น้อย สาม หากย้อนดูคำให้สัมภาษณ์ของบิ๊กโจ๊กจะเห็นว่าการกระทำผิดของเขาไม่ใช่การทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการเพราะบิ๊กโจ๊กเคยกล่าวไว้ว่าทำไมเว็บพนันต้องมาจ่ายส่วยให้ผมเพราะผมไม่ได้มีหน้าที่รับผิดชอบคนที่รับผิดชอบเรื่องพนันออนไลน์เป็นบชสอท และผมเป็นรองผบตรที่ได้รับมอบหมายให้คุมงานด้านความมั่นคงเพียงคนเดียวที่ไม่ได้คุมบชสอท รวมถึงเคยให้สัมภาษณ์ว่าผมเป็นศัตรูตัวฉกาจของเว็บพนันหากตนรับผิดชอบจับปรับเว็บพนันออนไลน์หมดภายในเจ็ดวัน คำพูดเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าการที่บิ๊กโจ๊กรับเงินจากเว็บพนันออนไลน์ไม่ใช่การนำตำแหน่งหน้าที่มาทำการทุจริต ป.ป.ช.จึงยากจะเอาหลักฐานมายืนยันว่าบิ๊กโจ๊กใช้ตำแหน่งหน้าที่ในการเรียกรับเงินแปลว่ามีโอกาสที่ศาลจะยกฟ้องได้ สี่ การที่ ป.ป.ช. อ้างว่าคดี บี เอ็น เค ของสน.เตาปูน มีลักษณะคล้ายหรือเกี่ยวข้องกับคดีมินนี่เพราะมีผู้ต้องหาบางคนกระทำผิดในทั้งสองคดีถือว่าไม่ถูกต้องเพราะการกระทำผิดต่างท้องที่ต่างเวลาต้องแยกดำเนินการคนละคดีเวลาศาลพิจารณาหรือพิพากษาก็จะต้องแยกกัน หากใครที่ทำผิดสองครั้งก็ต้องโดนดำเนินคดีสองคดีจะนำคดีรวมกันหรือบอกว่าทำผิดเหมือนกันไม่ได้ คดี บี เอ็น เค ตำรวจได้พยานหลักฐานที่ชัดเจน คือไล่ตั้งแต่พิมพิไลใช้บัญชีโอนเงินเข้าบัญชีม้าของพันตำรวจโทคริตปริยเกตแล้วพันตำรวจโทคริตใช้ให้ตำรวจลูกน้องไปถอนเงินจากเคาน์เตอร์ธนาคารนำเงินนั้นใส่ซองนำไปส่งให้บิ๊กโจ๊กที่ห้องทำงานภายในบ้าน พยานหลักฐานนี้ก็จะใช้ยืนยันการกระทำผิดได้เฉพาะคดี บี เอ็น เค จะนำไปใช้เป็นพยานหลักฐานในคดีของมินนี่แค่เพราะว่าถอนเงินจากบัญชีม้าของพันตำรวจโทคริตเหมือนกันไม่ได้การที่ตำรวจไล่ตามไทม์ไลน์และเส้นเงินได้ชัดเจนและบิ๊กโจ๊กก็รับรู้ว่าเป็นเงินจากเว็บพนันจึงเป็นการฟอกเงินของบิ๊กโจ๊กในคดี บี เอ็น เค จะเอาไปอนุมานว่าฟอกเงินจากคดีมินนี่ด้วยไม่ได้เพราะคดีมินนี่ไม่ได้โอนเงินเข้าเส้นเงินนี้แต่อย่างใดการกล่าวอ้างของป.ป.ช.จึงเป็นการอนุมานคาดการณ์ซึ่งจะทำให้ศาลไม่สามารถพิพากษาลงโทษได้จากเหตุผลต่างๆที่ว่ามาจะเห็นแต่ข้อเสียที่เกิดขึ้น โดยไม่มีข้อดีเลย ทางตำรวจคาดการณ์ว่าป.ป.ช.จะแกล้งเล่นละครอ้างว่าพบการกระทำผิดและส่งฟ้องศาลแต่พยานหลักฐานกลับไม่มีน้ำหนักเพียงพอศาลก็ต้องยกฟ้องให้จำเลยคดีจะจบไปโดยคนผิดไม่ต้องรับโทษแล้วออกมาโกหกประชาชนต่อว่าตัวเองบริสุทธิ์ผุดผ่องเรียบร้อยโรงเรียนป.ป.ช.ด้วยประการฉะนี้